ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ ห้าสามหนึ่ง ตลอดไปของพี่กิกกี้นะครับผมก็เป็น ไอ ดี สายฟรีของเต๋าเชในเซิร์ฟเวอร์ ห้าสามหนึ่ง นะ ก็เซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็น ตำนานแล้วนะคนนะก็คือพี่กิกกี้ก็เคยชวนคนไทยมาหลายคนมากนะให้มาลงเซิร์ฟนี้นะทุกคนแต่ตอนนี้พี่กี้ก็บิดไปแล้วทุกคน พูดแล้วมันก็เศร้านะผมก็เป็น ไอ ดี สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมพาดูกันที่โบนัสการเติมกันนะผมก็เป็นศูนย์แบงค์นะครับผมแล้วก็อันดับพลังอยู่ที่อันดับเจ็ดนะครับผมอ่ะวันนี้คอนเทนต์ของเราเลยทุกคนเราจะมาสอนเว้ยแนวทางการเล่นสายฟรีฉบับเต๋าเช อี พี หนึ่งปะ เออเพราะว่า ผมก็จะมาแบ่งปันความรู้ของผมนะในการเล่นเกมนี้มาผมก็เล่นเกมนี้มานานทุกคนนะ ไอ ดี สายฟรีก็มีหลายดีมากครับผมมีดีลักสี่แปดหก ห้าสี่ศูนย์ ห้าสามหนึ่งนะครับผมตอนนี้นะเป็นสาม ไอ ดี หลักๆนะครับผมก็จะมาสอนหมดเปลือกเลยนะทุกคนนะ อี พี แรกก็เอาเป็นเรื่องประมาณว่า เราเริ่มต้นรี ไอ ดี เนี่ยเราควรเลือกตัวละครอะไรมาใช้ใน ไอ ดี นะครับผมเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นตัวเหลืองตัวม่วงแล้วก็ตัวแดงนะอ่ะเป็นสามตัวนี้นะครับผมส่วนตัวดำเราจะไม่พูดถึงนะครับผม อ่ะตัวดำเราจะพูดถึงด้วยก็ได้อ่ะเป็นสี่ตัวนะครับผมแล้วก็จะแยกเป็น เอส เอส อาร์ บวกเอ เอส เอส อาร์ ธรรมดาแล้วก็ เอส เอส อาร์ ในตู้ตัวม่วงแล้วก็ เอส อาร์ ธรรมดานะครับผมมาพาไปดูกันที่ตู้ก่อนเลยครับผม ผมจะเริ่มตู้แรกนะทุกคนนะที่ตู้ตั๋วม่วงนะผมสำหรับคนมีงบนะสายฟรีที่มีงบนะครับผมอันนี้ผมบอกนะเพราะว่าการที่เราจะหาตัวละคร เอส เอส อาร์ ในตู้ตั๋วม่วงเนี่ยเราต้อง รีหาได้ยากมากนะทุกคนนะสำหรับใครอยากลองรีนะครับผมก็สามารถติดต่อร้านดีดองของเต๋าเชได้ผมปึ๊บ
สำหรับใครที่มองหาร้าน ไอ ดี ดองราคาถูกราคาเดียวราคาเดิม ติดต่อ Facebook พงศกรสุวรรณเตมีได้นะครับผม ไอ ดี ดองที่การันตีว่าถูกคุ้มที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia สามารถติดต่อที่ Facebook พงศกรสุวรรณเตมีได้นะครับผม รายละเอียดจะส่งให้ในแชทส่วนตัวนะครับ ไป
เฮ้ยก็ขายของกันหน่อยนะทุกคนนะก็มีทุกเซิร์ฟเวอร์ใหม่สามารถสั่งจองกันได้นะผมนะจัดส่งได้ยันร้อยไอดีทุกคนนะอ่ะมาดูที่ตู้ตั๋วม่วงนะผมก็จะเป็นตัวละครประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะจัดอันดับ หนึ่งถึงห้า ในใจผมนะอันนี้ในใจผมของผมคนเดียวนะทุกคนนะอันดับหนึ่งผมจะให้เป็นเกลวินนะผมสำหรับในตู้ตั๋วม่วงนะอันดับหนึ่งผมให้เป็นเกลวินนะครับผมส่วนอันดับที่สองผมให้เป็นทัตสึมากินะครับผมเพราะตัวนี้ก็คือ จะเน้นเป็นตัวตีหมู่นะทุกคนนะอันดับสองให้เป็นทัตสึมากิครับผมส่วนอันดับสามให้เป็นวัคซีนแมนร่างสองนะครับผมอันดับสามนะ อันดับสี่ในตู้ตั๋วม่วงผมมองว่าผมให้เป็น แฟลชประกายแสงนะครับผมนะแฟลชประกายแสงนะในความคิดผมนะแล้วก็อันดับห้าผมมองให้เป็นเกโลเกโลนะครับผมอันดับที่ห้านะครับผมก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะทุกคนนะสำหรับอันนี้คือสายฟรีที่พอมีงบนะครับผมก็สามารถไปหาซื้อกันในกลุ่ม Facebook One Punch Man The Strongest ได้นะครับผมนี้นะมาดูกันที่ตัว ตู้ตั๋วดำนะตู้ตั๋วดำผมจะไม่พูดถึงดีกว่าเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าว่าตัวไหน return มาแล้วก็แล้วแต่ดวงนะทุกคนนะรักพอๆกับตู้ตั๋วม่วงเลยดวงโอกาสนะ ก็จะไม่พูดถึงนะผมจะข้ามไปเลยนะต่อไปเป็นตู้ตั๋วแดงนะครับผม พาไปดูตู้ตั๋วแดงกัน ตู้ตั๋วแดงนะผมผมจะให้ห้าอันดับในใจของผมนะ ห้าอันดับจริงๆนะคือมันไม่เนี่ยไอตัวบนๆทุกคนมันโอกาสได้ยากมากนะในการรีไอดีหาแรกๆนะแต่ถ้ารีไปเรื่อยๆสักห้าโลถึงสิบโลน่าจะออกนะผมผมจะพูดเหมาเหมารวมไปนะอันดับที่หนึ่งในใจผมก็เป็นกาโร่นะผมให้กาโร่อันดับที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็อันดับที่สองให้เป็นโกเคสึนะครับผมนี่นะโกเคสึ อันดับที่สามผมให้เป็นโจซีนะครับผมในใจผมนะที่ควรจะหยิบมาเล่นนะทุกคนนะส่วนอันดับที่สี่ผมมองว่าผมให้เป็น วัคซีนแมนแล้วกันเผื่อใครดวงดีเปิดได้นะผมอันดับที่สี่แต่อันนี้ผมให้ในจัดอันดับในตู้ตั๋วม่วงเลยผมจะไม่เอามาดีกว่าวัคซีนแมนตัดไปนะอันดับที่สี่ผมให้เป็นซอมบี้แมนแทนเออจะไม่ทักมาตู้ตั๋วม่วงนะผมเป็นซอมบี้แมนแทนส่วนอันดับที่ห้านะผมผมมองว่า ผมแนะนำเป็น เมทัลไนท์นะผมอันดับที่ห้านะจะเน้นเป็นตัวตีหมู่นะผมยกเว้นซอมบี้แมนนะที่เป็นตัว core หลักนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะในใจผมนะที่ควรจะเลือกมาเล่นนะแต่สำหรับใครที่แบบว่าดวงเกลือจริงๆนะหารีไอดียากจริงอันนี้ผมจะแนะนำสำหรับดวงเกลือนะคนดวงเกลือผมแนะนำนะห้าอันดับในใจผมคนดวงเกลือนะผมคิดว่าน่าจะออกง่ายๆทุกคน อันดับหนึ่งอะตอมิกอันดับสองทัตสึมากิครับผมอันดับสามจักรพรรดิเด็กอันนี้คือคนดวงเกลือนะทุกคนนะอันดับสี่มิโอซากะทุกคนส่วนอันดับห้าผมให้เป็นโกลีบาร์นะครับผมร่างแรกนะอันนี้คือคนดวงเกลือนะผมมองว่าน่าจะหาง่ายนะหรือไม่ก็ไปรอแจกในตามไลฟ์สดของเหล่ายูทูบเบอร์นะได้นะครับผมที่จะไปลงเซิร์ฟใหม่นะเขาอาจจะมีแจกนะครับผมเป็นประมาณนี้ทุกคนส่วนตู้ตัวเหลืองนะอันนี้สำหรับคนที่ดวงดีจริงๆนะหาได้นะผมมองว่าดีทุกตัวทุกคนในตู้ตัวเหลืองนะแต่ส่วนมากจะออกเป็นพวกด้วงแทงท็อปแล้วก็ราชาใต้ดินนะผมจะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะในตู้ตัวเหลืองนะก็เราจะไม่แนะนำอะไรมากนะผมส่วน ตัวละครระดับ เอส อาร์ นะผมพาไปดูตัวละครระดับ เอส อาร์ นะในในความคิดของผมนะอันดับที่หนึ่งของผมในใจผมเลยนะตัวละครระดับ เอส อาร์ ที่หามาเล่นได้นะผมก็เป็น Golden Ball นะผมอันดับที่หนึ่งนะส่วนอันดับที่สองนะผมเป็นฟุบุกิแน่นะครับผมเป็นฟุบุกิร่างแรกนะผมเป็นฟุบุกิร่างระดับ เอส อาร์ นะผมอันดับที่สองในใจผมนะส่วนอันดับที่สามผมมองเป็นตัวคอมโบอินฟินิตี้นะครับผมก็เป็นสาหร่ายของเรานะทุกคนนะอันดับที่สามนะครับผมอันดับที่สี่ผมมองเป็น เออผมขอหากันนะครับผมอันดับที่สี่ ที่น่าจะออกง่ายๆนะ แต่ไม่สี่ในใจผมนะมันมีตอนนี้มันก็มีหลายตัวทุกคนผมให้เป็นยุงแล้วกัน ยุงร่างแรกครับผมเพราะว่ามีคอด้วยทุกคนแล้วก็ตีหมูด้วยครับผมส่วนอันดับที่ห้าผมให้เป็นตัวคออีกตัวนึงเป็นจีนัสนะครับผมก็เป็นตัวคอที่เก่งมากนะทุกคนนะในเซิร์ฟใหม่นะจีนัสนะครับผม ส่วนละครระดับ R ผมจะไม่มองอะไรมากทุกคนระดับ R ผมให้ตัวนี้นะครับผม ก็เป็นตัวเนี้ย มันชื่อ อี อะไรวะเนี่ย อีอะไรมันทำไมชื่อมันบังอย่างวะทุกคน ไอเนี้ยตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย อิโซโกะอะไร <laughs> ผมก็ไม่รู้ชื่อมันทุกคนจริงๆนะ ชื่อมันอ่านยากมากเลยว่ะมันตัวอักษรมันบังอ่ะทุกคนเออมีตัวเนี้ยนะแล้วก็กลุ่มโจรสลัดสสารมืดเนี่ยทุกคนไอเกโลเกโลร่างสองเนี่ย <laughs> ก็มีแค่สองตัวนี้นะที่ผมมองว่าเก่งนะผมแล้วก็เป็นมุ้งมิงไรเดอร์ครับผมเป็นตัว buff speed ใน พี วี พี สำหรับเซิร์ฟใหม่ๆทุกคนนะก็เป็นสามตัวนี้นะอ่ะให้ให้ตัวที่สี่เป็นลิลลี่นะครับผมลิลลี่นะให้อันดับสี่ส่วนอันดับห้า <laughs> กูเรียกยากเลยอันดับห้าอ้ออันดับห้าผม ยากจริงว่ะทุกคน ยากจริงว่ะอันดับห้าผมสำหรับผมนะ เอาเป็น <laughs> เอาเป็นแคปซันเท่นะครับผมชอบ เพราะกล้ามโตกันแน่ทุกคนนะแคปซันเท่นะมาไปดูตัวละครระดับ N อ่ะ N ผมก็จะดับด้วยในใจผมนะนี่ผมบอกในใจผมเท่านั้นนะทุกคนนะ ก็ใครคิดเห็นประการใดก็ต้องขออภัยนะทุกคนใครไม่คิดเห็นตามผมก็ขออภัยให้ผมนะ อันนี้ ผมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะระดับ N เหรอผมให้ไอ้นี่เลย ไอ้มนุษย์คนนิ่งเนี่ยลูกกระจอกจีนัทเนี่ยอันดับหนึ่งในใจผมเลยเพราะว่าถ้าทำสองดาวนะแม่งติดไม่ย่อท้อด้วย มันแบบดีอ่ะทุกคนอันดับสองผมให้เป็นมนุษย์กบเท่ครับผมเอออันดับสามผมให้เป็นมนุษย์ทากเท่เหมือนกันทุกคน อันดับสี่ผมให้เป็นไอโลนนะผมเท่นะกลุ่มไอโลนนะผมให้มันทั้งกลุ่มเลยอยู่ในอันดับสี่นะส่วนอันดับห้าผมให้เป็นแก๊งปลาหมึกนะครับผมคือเท่นะ
No.
บอกแค่นี้นะ <laughs> เราต้องมาจัดอันดับตัวละครระดับ N กันด้วยเหรอวะนะเออในความคิดผมนะก็ ควรเลือกมาเล่นกันนะทุกคนในเซิร์ฟใหม่นะทุกคนนะควรเลือกมาเล่นกันนะฉบับสายฟรีนะเพราะว่าสายเติมก็แน่นอนนะผมเติมเอาทุกตัวนะสายเติมนะก็เป็นประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับ อี พี แรกนะผมส่วน อี พี สองก็จะเป็นการ spoil นิดนึงก็จะเป็นการอธิบายการใช้พลังงานในแต่ละวันว่าควรทำอะไรบ้างนะผมกิจวัตรประจำวันภายในเจ็ดวันแรกเนี่ยควรทำยังไงบ้างควรซื้ออะไรบ้างควรเล่นตรงไหนบ้างนะผมนะก็รอดูใน อี พี ถัดไปนะทุกคนนะสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นการแนะนำตัวละครอย่างเดียวแล้วผมก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะทุกคนนะใครเพราะว่าอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ผมนะเท่านั้นเลยนะแต่อย่างที่ผมบอกนะไอ้ทัตสึมากิเกลวินเนี่ยคือดีนะแต่ในสาม ไอ ดี เนี่ยที่เป็น ไอ ดี สายฟรีของผมผมก็ไม่เคยหาพวกมันมาเล่นนะทุกคนเพราะราคามันแพงมากครับผมเป็นสายฟรีที่ต้องมีงบพอสมควรนะทุกคนนะ ก็ราคาผมจะบอกว่าเกลวินก็พันบวกอะทุกคนทัตสึมากิก็พันบวกแน่ๆนะต้องมีนะสองตัวนี้นะสายเซิร์ฟใหม่ๆนะทุกคนก็นี้เป็นแนวทางให้ทุกคนนะผมไม่ว่าจะเป็นเล่นเซิร์ฟจีนเซิร์ฟอเมริกาเซิร์ฟไต้หวันเซิร์ฟ ญี่ปุ่นก็สามารถไปทำตามมาได้นะผมพลิกแพลงกันใช้นะทุกคนนะ ไว้รอเล่น meta ยู อาร์ ก็ได้นะผมนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเต๋าเชด้วยนะครับผมก็จะมาลงคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะทุกคนนะก็ฝากคอนเทนต์นี้กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปละจู้